สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมโยคะสำหรับเด็กปฐมวัย มาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันที่บ้านนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่าไหว้พระอาทิตย์ ยืนตัวตรง วาดมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ กลั้นลมหายใจ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โน้มตัวลงไปข้างหน้า ใช้มือแตะที่พื้น นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาดมือขึ้นมา อยู่ในท่าปกติ ท่าที่สอง ท่าภูเขา ยืนให้เต็มฝ่าเท้า ขาห่างกันเล็กน้อย วาดมือทั้งสองข้างประกบกันที่เหนือศีรษะ กั้นลมหายใจนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาดมือทั้งสองข้างลงมาแนบลำตัว ทำซ้ำอีกรอบ ก้าวขาออกเล็กน้อย วาดมือทั้งสองข้าง ประกบกันขึ้นเหนือศีรษะ กลั้นลมหายใจนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาดมือทั้งสองข้างลงแนบลำตัวกลับสู่ท่าเดิม ท่าที่สาม ท่าต้นไม้ ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาวางไว้ที่ต้นขาอีกข้าง จากนั้นวาดมือขึ้นเหนือศีรษะประกบกัน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวาดมือลงพร้อมกับลดขา ทำซ้ำอีกรอบโดยสลับขาอีกข้าง ใช้ขาข้างหนึ่งวางที่ต้นขา พร้อมวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวาดมือลงพร้อมกับลดขา กลับสู่ท่าเดิม ท่าที่สี่ ท่าเครื่องบิน อยู่ในท่าเตรียม มือทั้งสองข้างแนบที่ข้างลำตัว ก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้า กางแขนทั้งสองออก โน้มตัวไปข้างหน้า ยกขาอีกข้างขึ้น นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับสู่ท่าเดิม สลับขาอีกข้าง ก้าวขาข้างใดข้างหนึ่งมาข้างหน้า กางแขนออก โน้มตัวไปข้างหน้า ยกขาอีกข้างขึ้น นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับสู่ท่าเดิม ท่าที่ห้า ท่าเก้าอี้ ยื่นมือทั้งสองข้างมาผสานกัน ค่อยๆย่อตัวลงงอเข่าหลังตรง เหมือนนั่งเก้าอี้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ค่อยๆยืดตัวขึ้น กลับสู่ท่าเดิม ท่าที่หก ท่าเก้าอี้ขาหัก วาดมือไขว้กันไว้ข้างหลัง ยกขาข้างหนึ่ง วางไว้ขาอีกข้าง ค่อยๆย่อตัวลงให้เหมือนนั่งเก้าอี้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆยืดตัวขึ้นกลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำอีกรอบ นำมือไขว้กันไว้ข้างหลัง ยกขาขึ้นวางไว้ขาอีกข้าง ย่อตัวลง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆยืดตัวขึ้น กลับสู่ท่าเดิม ท่าที่เจ็ด ท่าผีเสื้อ นั่งเหยียดขาไปข้างหน้า ใช้มือบีบนวดบริเวณขาเพื่อให้ผ่อนคลาย จากนั้นใช้มือจับที่ฝ่าเท้า ดึงฝ่าเท้าประกบกัน ค่อยๆขยับขาให้เหมือนกับผีเสื้อกำลังบิน ค่อยๆบิน จากนั้นเร่งความเร็วขึ้นเหมือนผีเสื้อกำลังบิน เร็วเร็วเร็ว จากนั้นค่อยๆช้า บินช้าๆ บินช้าๆ ค่อยๆโน้มตัวลงไปข้างหน้า เงยหน้าขึ้น ค่อยๆยืดตัวขึ้น เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย ที่แปด ท่าเต่า นั่งทับส้น คล้ายกับท่าเทพธิดา ใช้มือทั้งสองจับที่ข้อเท้า เงยหน้าขึ้นเอนตัวไปข้างหลัง จากนั้นค่อยๆโน้มตัวลง ให้ศีรษะแตะที่พื้น นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเงยหน้าขึ้น กลับสู่ท่าเดิม ท่าที่เก้า ท่าจระเข้ นอนคว่ำหน้าให้ขาเหยียดตรง มือทั้งสองผสานกันไว้ข้างหน้า เอาแก้มข้างใดข้างหนึ่ง แนบลงไปบนหลังมือ เริ่มต้นในท่าจระเข้ ค่อยๆวาดมือทั้งสอง มาไว้ที่ระดับอกทั้งสองข้าง ใช้มือดันลำตัว ให้ขาเหยียดตรงนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับสู่ท่าจระเข้นอนพักผ่อน ท่าที่สิบ ท่าตั๊กแตน เริ่มต้นในท่าจระเข้ ใช้หน้าท้องดันให้ลำตัว และขายกสูงขึ้นไม่ให้โดนพื้น ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับสู่ท่าจระเข้ ท่าที่สิบเอ็ด ท่าคันธนู แปลงร่างเป็นคันธนูโดยเริ่มต้นในท่าจระเข้ งอขาทั้งสองขึ้น ใช้มือทั้งสองจับที่ข้อเท้า จากนั้นดึงข้อเท้าทั้งสองเพื่อให้ลำตัวแอ่นโค้งเหมือนคันธนู ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับสู่ท่าจระเข้ ที่สิบสอง ท่าปลาดาว แปลงร่างเป็นพี่ปลาดาว นอนหงายขาเหยียดตรง มือไว้ข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้น แยกขาออกเล็กน้อย ปิดเปลือกตาลงช้าๆ ขณะที่เด็กๆนอนเป็นพี่ปลาดาว ขอให้เด็กๆนอนหลับให้สบายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ทำครบทั้ง สิบสอง ท่าหรือเปล่านะ ถ้าเด็กๆทำโยคะเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งคลิปหรือภาพสวยๆ กลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ